จากหนังสือรวมเรื่องเมืองชลเล่ม2นะครับได้กล่าวถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งไม่ใช่ศาลหลักเมืองนะครับ คนทั่วไปหรือ คนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ย หรือข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็จะ เข้าใจว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองคือศาลหลักเมือง ชลบุรียังไม่มีศาลหลักเมืองนะครับเพราะว่าชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองชั้นจัตวานะครับก็จะนำเสนอ ให้ความรู้เกี่ยวกับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่หลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับเชิญครับ
จากบันทึกอดีตประธานมูลนิธิพระพุทธสิหิงค์ชลบุรี สมัยก่อนชลบุรีเป็นเมืองชั้นจัตวา จึงไม่มีเสาหลักเมืองหรือรับพระราชทานพระราชแสงอาญาสิทธิ์ ระเบียบการสร้างศาลหลักเมืองนั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ในคราวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดหอพระ ได้มีพระราชดำรัส รับสั่งว่า หอพระนี้คือศาลหลักเมืองเป็นที่รวมจิตรวมใจของชาวชลบุรี จึงไม่จำเป็นต้องมีศาลหลักเมือง อาทึกสวัสดิมงคล ยุวพุทธิกสมาคมชลบุรี คุณค่าความสำคัญของศาลหลักเมือง ประเพณีไทยแต่โบราณมาเมื่อจะมีการสร้างเมืองใหม่ขึ้นณที่ใดก็ตาม สิ่งที่จะต้องทำเป็นประการแรกก็คือหาฤกษ์ยามอันดี สำหรับฝังเสาหลักเมือง หลังจากนั้นจึงจะดำเนินการสร้างบ้านสร้างเมืองกันต่อไป ดังที่ในหนังสือรู้รักภาษาไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน อธิบายว่าหลักเมืองถือเป็นส่วนสำคัญของเมือง โดยตั้งเสาเป็นเครื่องหมายเพื่อแสดงว่าจะสร้างเมืองที่ตรงนั้นอย่างแน่นอน เช่นหลักเมืองกรุงเทพมหานคร อยู่ข้างกระทรวงกลาโหมเยื้องกับพระบรมมหาราชวัง เสาหลักเมืองหมายถึงเสาที่สร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองมักทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ เสาหลักเมืองถือเป็นใจของเมือง เป็นที่สถิตของเทพยดาผู้ปกปักพิทักษ์บ้านเมือง มีธรรมเนียมว่าก่อนที่จะสร้างเมืองจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมืองในที่ที่เป็นชัยภูมิสำคัญเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้น ศาลหลักเมืองหมายถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองและเป็นที่สถิตของเทพยดาผู้พิทักษ์เมืองซึ่งเรียกว่าพระเสื้อเมืองและพระทรงเมือง ที่ปลายเสา หลักเมืองจะบรรจุดวงชะตาเมืองและเทวรูปที่เรียกกันว่าเจ้าพ่อหลักเมืองและมีพิธีประกาศอัญเชิญเทพเจ้าเข้าประดิษฐานในเทวรูปด้วย เพื่อให้ช่วยคุ้มครองป้องกันสรรพภัยรี ไม่ให้มาทำย่ำยีพระนครและพระราชอาณาจักร ส่วนด้านทิศเหนือของศาลเป็นที่ประดิษฐานเทพารักษ์ทั้งห้าคือเจ้าพ่อหอกลองเจ้าพ่อเจตคุปพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรี ศาลหลักเมืองจึงเป็นสถานที่สถิตของเทพเจ้าผู้มีมเหศักดิ์คอยดูแลปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองและประชาชน ตำนานอินจันมั่นคง อินจันมั่นคงคือตำนานความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเมืองในสมัยโบราณ การทำพิธีอาถรรพ์ทั้ง4ประตูเมืองเสาหลักเมืองหรือเสามหาปราสาทโดยการนำคนที่มีชีวิตชื่อ อินจันมั่นคงมาฝังลงหลุมเพราะเชื่อกันว่าทั้ง4คนเมื่อตายไปจะกลายเป็นผีราษฎรคอยปกปักรักษาบ้านเมือง และเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์จากอริราชศัตรูทั้งหลาย โดยคนชื่อ อินจันมั่นคงจะต้องมีลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนด คือไม่ใช่นักโทษประหารไม่มีรอยสักไม่เจาะหูอยู่ในวัยต่างกันฐานะดีเป็นที่ยกย่องและต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ศาลหลักเมืองสุโขทัย โบราณสถานที่เข้าใจว่าเป็นหลักเมืองสุโขทัยนี้ มาจากข้อสันนิษฐานที่ปรากฏในพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วง โดยกล่าวไว้ว่า แต่ทางทิศเหนือวัดมหาธาตุริมวัดที่เรียกกันว่าวัดชนะสงครามนั้นมีสถานอันหนึ่งซึ่งราษฎรเรียกว่าศาลกลางเมือง ได้แต่งให้พระยาวิเชียรปราการไปตรวจดูก่อน บอกว่าเข้าใจว่า จะเป็นหลักเมือง ครั้นไปดูเองภายหลังก็ลงเนื้อเห็นด้วย คือมีเป็นเนินอยู่เฉยๆก่อนแต่ครั้นให้ถางและขุดลงไป จึงได้เห็นท่าทางพอเดาได้ว่ามีเสาแรงตั้งขึ้นไปทั้งสี่มุม มีมุมละสองเสาซ้อนกันเป็นสองชั้น ที่ตรงกลางเนินมีหลุมซึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นหลุมที่ฝังนิมิต ในหลุมนั้นมีศิลา แผ่นแบนทิ้งอยู่ แผ่นหนึ่งแต่แตกแยกเป็นสองชิ้น ตรวจดูศิลานั้นก็แลเห็นเป็นลายอะไรเลือนๆ จึงเหลือที่จะรู้ได้ว่าเป็นอะไรบางทีจะเป็นแผ่นศิลาที่ลงดวงของเมืองก็ได้ ศาลหลักเมืองกรุงศรีอยุธยา เสาหลักเมือง พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหลายฉบับกล่าวความต้องกันว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเมื่อวันศุกร์ขึ้น6ค่ำเดือน5พุทธศักราช 93 ชีพ่อพราหมณ์ให้เลิกตั้งพิธีกลบบัตร ได้สังทักษิณาวัตรใต้ต้นหมันใบหนึ่ง สันนิษฐานว่าได้มีการสถาปนาหลักเมืองขึ้นในคราวเดียวกัน แต่ได้ปรักพังสูญไปในคราวพุทธศักราช 2310 และมิได้สถาปนาใหม่ในสมัยกรุงธนบุรี ที่ตั้งของหลักเมืองเดิมนั้นจากหลักฐานเอกสารทางประวัติศาสตร์และหลักฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีบ่งว่าตั้งอยู่ใกล้กับศาลพระการและสี่แยกตะแลงแกง ศาลหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ ศาลหลักเมืองสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2325 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ได้โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธียกเสาหลักเมืองขึ้นเป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์มีไม้แก่นจันทร์ประกบนอกยอดเสารูปบัวตูม เมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 ณ ชัยภูมิใจกลางพระนครใหม่ที่พระราชทานนามว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินอโยธยา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ขุดเสาหลักเมืองเดิมและจัดสร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่เป็นแกนไม้สักประกบนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์ 6 แผ่นสูง 108 นิ้วฐานเป็นแท่นกว้าง 70 นิ้ว บรรจุดวงเมืองในยอดเสาทรงมันที่มีความสูงกว่า 5 เมตรและอัญเชิญหลักเมืองเดิมและหลักเมืองใหม่ประดิษฐานในอาคารศาลหลักเมืองที่สร้างใหม่มียอดปรางก่ออิฐฉาบปูนขาวได้แบบอย่างจากศาลหลักเมืองกรุงศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. 2395 ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองคือศูนย์รวมใจของชาวบางปลาสร้อยในอดีตซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและค้าขายทางทะเลทั้งคนไทยและคนจีน ลักษณะที่ตั้งและรายละเอียดเฉพาะศาลเจ้าสำคัญในพื้นที่ทั้งหมดจะหันหน้าลงทะเลซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับท้องทะเล ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสิริมหามงคลชลบุรี ตั้งอยู่ใกล้ศาลาฟังธรรม ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นศาลเจ้าซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบางปลาสร้อยมาช้านาน สร้างขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยที่บางปลาสร้อยเริ่มมีชุมชนหนาแน่นขึ้น คงเป็นสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งจะใกล้เคียงกับสมัยการสร้างวัดใหญ่อินทราม อันเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ศาลาฟังธรรมและศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี้ บัดนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นศิลปกรรมโบราณสถานของจังหวัดชลบุรีแล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองชลบุรีในอดีตนะครับจาก2เล่มนี้นะครับผมก็ทยอยลงไปเรื่อยๆแล้ว ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็พยายามจะลง เรื่องราวต่างๆของหนังสือเล่มนี้นะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมก็พยายามเผยแพร่และส่งต่อ ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังๆหรือผู้อยากรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ชลบุรีในอดีตนะครับก็จะพยายาม ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com